สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรากแก้วแห่งปัญญารายการที่ส่งเสริมและเพิ่มพูนความรู้นำเสนอผลงานวิจัยที่น่าสนใจผ่านมันสมอง และความสามารถของนักวิจัยไทยนะครับที่ได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ และก็ค้นหาคำตอบในเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนออีกเช่นเคยครับ รายการรากแก้วแห่งปัญญาจะนำเสนอสาระความรู้สู่คุณผู้ชมด้วยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หรือสกว.และศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ Biotech ครับ คุณผู้ชมครับบ่อนการพนันหรือคาสิโนเป็นสถานประกอบการสำหรับการเล่นการพนันนะครับ โดยเฉพาะในประเทศไทยนั้นบ่อนการพนันถือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแหล่งแสวงหาผลประโยชน์ของผู้มีอิทธิพล รวมไปถึงองค์กรอาชญากรรมต่างๆครับ การปราบปรามให้หมดสิ้นจึงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากนะครับ หลายฝ่ายพยายามหาหนทางแก้ไขปัญหา ส่วนหนึ่งได้เสนอความคิดเห็นว่าประเทศไทยสมควรที่จะเปิดบ่อนการพนันเสรี เพื่อให้รัฐสามารถควบคุมการพนันให้อยู่ในกรอบของกฎหมาย และก็ยังเป็นการเพิ่มรายได้ทางภาษีให้กับภาครัฐ ซึ่งก็มีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและคัดค้าน โดยมีการพิจารณาถึงผลดีและผลเสียในด้านต่างๆ และวันนี้รายการรากแก้วแห่งปัญญาเราจะติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้กับคุณประภัยพัฒน์โขมพัฒน์ครับ
ชุมชนย่านชานเมืองแห่งนี้ภายนอกดูเหมือนตลาดนัดขายสินค้าซึ่งเปิดในช่วงเวลากลางคืน แต่เมื่อเดินเข้าไปภายในงาน พบว่ามีการตั้งโต๊ะสำหรับให้ประชาชนเข้ามาเล่นการพนัน หลายโต๊ะเปิดเล่นการพนันกันอย่างคึกคัก การพนันที่เล่นเป็นลักษณะของการทายตัวเลขที่เปิดให้ลูกค้าแทงเงินตามช่องตารางที่กำหนดไว้ ถ้าแทงถูกก็จะได้กำไรเป็นเงินหลายเท่าของต้นทุน มีการวางเงินเดิมพันครั้งละ 500 ถึง 1,000 บาท สถานการพนันแห่งนี้จะเปิดให้บริการตลอดทั้งคืน โดยลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นชาวบ้านในพื้นที่ การเล่นการพนันนั้นเกิดขึ้นอย่างกว้างขวางในสังคมไทยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ่อนการพนันนั้นมีเกือบทุกพื้นที่ทุกจังหวัดค่ะ แม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจะเข้าทำการจับกุมปราบปรามแล้วก็ตาม แต่ก็ยังมีบ่อนการพนันอีกจำนวนมากค่ะที่มีการแอบลักลอบเปิดเล่นเป็นกิจวัตรตามชุมชนต่างๆ หลายฝ่ายก็เชื่อว่าบ่อนการพนันนั้นเป็นต้นเหตุของปัญหาสังคมและอาชญากรรมค่ะ
เกิดขึ้นมาก็เห็นการพนันมาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ หวยใต้ดินอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยเขาจะพบเห็นหรือแม้กระทั่งการเล่น
จากการวิจัยของศาสตราจารย์ดร.ผาสุกพงษ์ไพจิตรและคณะวิจัย
เกมไพ่การเล่นถั่วเล่นโปเล่นอะไรเนี่ยก็เป็นที่น่าแปลกใจว่า
เรื่องเศรษฐกิจนอกกฎหมาย กับนโยบายสาธารณะในประเทศไทย
เราก็มีเยาวชนที่
ในหัวข้อเศรษฐศาสตร์การเมืองว่าด้วยบ่อนการพนัน
เล่นฟุตบอล เล่นจะส่งผลเสียให้กับเยาวชนของเราขนาด
พบว่าบ่อนการพนันที่ลักลอบเปิดเล่นในประเทศไทยแบ่งออกเป็น 3 ขนาด
และถ้าหากไม่สามารถจะ จัดการกับส่วนที่ลบได้เนี่ย นะคะก็จะได้เป็นคุเสียแล้ว
คือบ่อนขนาดเล็กที่มีเงินหมุนเวียนภายในบ่อนไม่เกิน1 ล้านบาทต่อวัน ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้าไปเล่นจะเป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่มีรายได้น้อย บ่อนขนาดกลางเป็นบ่อนที่มีเงินหมุนเวียนระหว่าง1 ล้านบาทแต่ไม่เกิน10 ล้านบาทต่อวัน เป็นบ่อนสำหรับชนชั้นกลาง เช่นกลุ่มพนักงานบริษัท พ่อค้าแม่ค้า และข้าราชการระดับกลาง บ่อนขนาดใหญ่คือบ่อนที่มีวงเงินหมุนเวียนต่อวันมากกว่า10 ล้านบาทสำหรับนักธุรกิจ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ รวมทั้งนักการเมือง ซึ่งการแทงพนันมักไม่ต่ำกว่าครั้งละ 100,000 บาท บ่อนขนาดใหญ่จะไม่ใช้เงินสดในการเล่น แต่ใช้วิธีแลกชิป หรือจ่ายด้วยเครดิต นอกจากนั้นยังมีบริการรับจำนำสิ่งของ และสามารถนำโฉนดบ้านที่ดินมาจำนองเพื่อเล่นการพนันได้
การเล่นพนันเป็นวิธีหนึ่งที่จะ เป็นการบันเทิง นะคะ เราก็พบว่าคนที่เล่นพนันเนี่ยบางคนก็จะมีปัญหาด้วยก็คือว่า มีปัญหาในเรื่องชีวิตประจำวันเนี่ย ก็จะใช้การพนัน เป็นวิธีแก้ปัญหา คือเมื่อเล่นไปเนี่ยคุณจะติด เชื่อว่าคุณมีโชคแล้วคุณจะได้เงินด้วยและเล่นไปก็เวลามันผ่านไปวันหนึ่งวันหนึ่งโดยที่คุณไม่ต้องคิดอะไรมาก หายเหงา
ผู้ที่เข้าไปเล่นในบ่อนการพนันจะถูกตรวจสอบ และต้องได้รับความไว้วางใจจากเจ้าของบ่อน นักพนันหน้าใหม่จะต้องได้รับการรับรองจากนักพนันขาประจำเพื่อป้องกันสายของเจ้าหน้าที่ตำรวจปะปนเข้ามา โดยบ่อนส่วนใหญ่จะมีทางเข้าออกสลับซับซ้อน มีผนังกำแพงขวางกั้น เพื่อป้องกันการจู่โจมเข้าจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ นอกจากนั้นยังมีบ่อนอีกประเภทหนึ่งที่เคลื่อนย้ายสถานที่ในการเล่นเพื่อหลบหนีการจับกุมที่เรียกว่าบ่อนวิ่ง ซึ่งมักจะเปลี่ยนสถานที่เล่นกันตามชานเมือง โดยกลุ่มนักพนันขาประจำจะได้รับข้อมูลการเปลี่ยนสถานที่จากการแจ้งของเจ้าของบ่อน บ่อนการพนันเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่ผิดกฎหมาย เป็นศูนย์รวมของผลประโยชน์ที่มีความเชื่อมโยงกับองค์กรอาชญากรรม และกลุ่มมือปืน ซึ่งทำหน้าที่ในการคุ้มครองดูแลผลประโยชน์ของบ่อน
บางบ่อนซึ่ง ทำ กันมานานแล้วก็ไม่ค่อยยอมเลิกเนี่ย มันจะเป็นที่เพาะเชื้อของมือปืนบ้างพอสมควร เพราะว่าพวกมือปืนพวกนี้ก็บางครั้ง หลบหนีคดีจากต่างจังหวัดเข้ามา กบดานในกรุงเทพต่อไปพวกนี้ไม่มีที่ไปไม่มีอาชีพและรายได้ก็ เข้าไปอยู่ใน บ่อนการพนันบ้าง เพื่อ ต่อไปก็เลยกลายสภาพเป็น นักเลงคุมบ่อน
นอกจากนั้นเจ้าของบ่อนแต่ละแห่งมักจะติดต่อยื่นผลประโยชน์ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจบางหน่วยงาน เพื่อขอให้ละเว้นการจับกุมดำเนินคดี ทำให้นโยบายการปราบปรามบ่อนการพนันขาดทิศทางที่ชัดเจน และไม่มีประสิทธิภาพ แม้ว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะมีมาตรการและบทลงโทษแก่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ แต่ปัญหาการลักลอบเล่นการพนันก็ยังคงปรากฏอยู่ บ่อนการพนันเป็นสถานที่ที่ได้รับความคุ้มครอง
ผมคิดว่ามันก็ต้องมีส่วนถ้ามันเข้าหาหัวหน้าหน่วยไม่ได้มันอาจจะเข้ากับสายสืบบ้างนะผมคิดดูคิดนะหรือคิดกับให้ตำรวจเป็นสาย อยู่ในพักถ้าหากว่า สักคนสองคนถ้าหากว่าตำรวจจะยกกำลังไปสืบ จับกุมเนี่ย ก็ขอให้ส่งสัญญาณให้รู้เขาจะได้ แปลสภาพเป็นปกติซะจากกำลังเล่นการพนันก็ ให้หลบหนีซะอันนี้ก็สำคัญนะวิธีการของเขามันทำทุกวิธีทางนะที่จะเล่นให้ได้
การลักลอบเล่นการพนันยังคงมีอยู่ทั่วไปในทุกพื้นที่ และไม่สามารถทำการปราบปรามได้อย่างหมดสิ้น โดยบ่อนการพนันที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกเข้าจับกุมส่วนใหญ่ มักจะเป็นบ่อนขนาดเล็กและขนาดกลาง ในขณะที่บ่อนขนาดใหญ่ยังคงเปิดเล่นการพนันกันอยู่เรื่อยมา
ด้วยเหตุที่การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย จึงมีนักพนันจำนวนมากนะครับเดินทางไปยังประเทศที่เปิดให้มีการเล่นการพนันอย่างถูกกฎหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบ่อนของประเทศเพื่อนบ้านที่มีบริเวณชายแดนติดกับประเทศไทย ซึ่งประมาณการว่าในแต่ละปีประเทศไทยต้องสูญเสียเงินไม่น้อยกว่า 20,000 ล้านบาทให้กับบ่อนการพนันเหล่านี้ นโยบายการเปิดบ่อนของประเทศเหล่านี้เป็นอย่างไรและประเทศไทยได้รับผลกระทบอะไรบ้าง ติดตามได้จากคุณประภัยพัฒน์ ผมพัฒน์ครับ
บ่อนคาสิโนขนาดใหญ่ที่ติดกับแนวชายแดนไทยกัมพูชาทางภาคตะวันออกมีอยู่ 7 แห่ง คือคาสิโนเกาะกงอินเตอร์เนชั่นแนลรีสอร์ทคลับที่จังหวัดเกาะกง ตรงข้ามกับอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด คาสิโนบ้านแหลมกล้อมเรียง ตรงข้ามอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี คาสิโนบ้านผักกาด ตรงข้ามจุดผ่อนปลนชั่วคราวบ้านผักกาดอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี คาสิโนบ้านซับตารีตรงข้ามบ้านซับตารีอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี นอกจากนั้นก็ยังมีบ่อนบ้านเขาดิน บ่อนฮอลิเดย์พาเลสโกลเด้นคลับ บ่อนปอยเปตคลับ ซึ่งทั้ง3แห่งตั้งอยู่ตรงข้ามอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว สำหรับแนวชายแดนไทยพม่ามีบ่อนคาสิโนที่สำคัญอยู่ด้วยกัน2แห่ง คือคาสิโนในโรงแรมอันดามันคลับบนเกาะสน ตรงข้ามกับจังหวัดระนอง และคาสิโนโกลเด้นไทรแองเกิลแอนด์พาราไดซ์รีสอร์ทซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณสามเหลี่ยมทองคำตรงข้ามอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ในขณะที่แนวชายแดนไทยลาวมีบ่อนคาสิโนที่เปิดอย่างเป็นทางการ1แห่ง คือแดนสวรรค์น้ำงึมรีสอร์ทบนเกาะในเขื่อนน้ำงึมแขวงเวียงจันทร์ นี่คือจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชา ติดกับแนวชายแดนไทยด้านบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นเมืองที่ปิดตัวเองจากโลกภายนอก เนื่องจากภาวะสงครามภายในประเทศ แต่ปัจจุบันจังหวัดเกาะกงได้ฟื้นตัวขึ้นในฐานะเมืองท่องเที่ยว และตลาดสินค้าปลอดภาษี รัฐบาลกัมพูชาได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่อันเงียบสงบแห่งนี้ให้กลายเป็นสถานที่พักผ่อนเพื่อรองรับชาวต่างชาติ โดยเฉพาะคนไทยให้เดินทางเข้ามาท่องเที่ยว โดยการสร้างเกาะกง International Resort Club ซึ่งเป็นสถานที่พักผ่อนและท่องเที่ยว จากการร่วมทุนของนักลงทุนไทยและกัมพูชา ด้วยงบประมาณกว่าพันล้านบาท ก่อสร้างโรงแรมระดับ 5 ดาวขนาด 200 ห้องพัก ในเนื้อที่กว่า 70 ไร่ มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนสเซ็นเตอร์ ห้องอบซาวน่า ร้านขายสินค้าปลอดภาษี พร้อมบ่อนคาสิโนระดับสากล มีอุปกรณ์การเล่นพนันทั้งบาคาร่า แบล็กแจ็ค รูเล็ต สล็อตแมชชีน สำหรับรองรับนักพนันจากต่างชาติ โดยเกาะกง International Resort Club เริ่มเปิดบริการตั้งแต่ต้นปี 2541 พร้อมทั้งจัดบริการรถรับส่งฟรี ระหว่างกรุงเทพเกาะกง ให้ความสะดวกในการสำรองห้องพัก ทำให้ปัจจุบันมีนักพนันชาวไทยเดินทางข้ามชายแดนเข้าไปเล่นการพนันที่เกาะกง International Resort Club ไม่น้อยกว่า 2,000 คนต่อวัน โดยเฉพาะในช่วงวันหยุด ปัจจุบันนะคะมีนักการพนันไทยค่ะนิยมเดินทางไปเล่นการพนันยังบ่อนคาสิโนที่เปิดอยู่ตามแนวชายแดนไทยนะคะ เนื่องจากว่าไม่ต้องกลัวการจับกุมแล้วก็การปราบปรามของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ อีกทั้งบ่อนคาสิโนเหล่านี้นะคะก็มีบริการอำนวยความสะดวก ไม่ว่าจะเป็นรถรับส่งหรือว่าที่พักค่ะ หลายฝ่ายก็ยอมรับนะคะว่าบ่อนคาสิโนที่เปิดอยู่ตามแนวชายแดนนั้น มีผลกระทบต่อประเทศไทยทั้งทางด้านเศรษฐกิจและก็สังคมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปริมาณเงินที่ต้องสูญเสียออกนอกประเทศไปกับการพนันค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับ มุมของแต่ละคนที่จะมองเรื่องของบ่อนการพนันนะครับ บางคนก็อาจจะมองว่าการที่เราเนี่ยยอมให้เงินไหลออกไปนอกประเทศเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยไม่น้อยกว่าปีละ 2-3 หมื่นล้านบาทเนี่ยนะครับออกไปเนี่ยแล้วก็รายได้จากภาษีเนี่ยก็ตกไปเป็นของ นอกประเทศไปนะครับ คนไทยที่ไปเสียการพนันเนี่ย เวลาที่สร้างปัญหากลับมาแล้วอาจจะสร้างปัญหาเนี่ยก็มาสร้างปัญหาในประเทศของเรานะครับผลกระทบด้านลบเนี่ยเกิดในประเทศเรา อันนี้ก็เห็นว่า ถ้าหากว่าเปิดบ่อนการพนันให้ถูกกฎหมายในเมืองไทยนะครับบ่อนการพนันรอบๆบ้านเนี่ยก็จะอยู่ไม่ค่อยได้ นะครับเพราะว่าคนเนี่ยก็คงสะดวกใจที่จะเล่นในประเทศเนี่ย มากกว่า
นโยบายของประเทศที่อนุญาตให้เปิดบ่อนการพนันส่วนใหญ่มีวัตถุประสงค์หลักในการจัดบ่อนการพนันเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนำรายได้เข้าสู่ประเทศ อีกทั้งยังเป็นการควบคุมดูแลและป้องกันบ่อนจากองค์กรอิทธิพลต่างๆ เนื่องจากประเทศเหล่านี้พิจารณาแล้วว่าบ่อนการพนันไม่สามารถปราบปรามให้หมดไปจากสังคมได้
การเปิดบ่อนการพนันถูกกฎหมายในประเทศไทยเป็นแนวคิดที่มีมานานนะครับ แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ฝ่ายที่เห็นด้วยเชื่อว่าการเปิดบ่อนการพนันจะช่วยลดการรั่วไหลของเงินที่ออกไปยังบ่อนต่างประเทศ และเป็นการสร้างรายได้ทางภาษีให้กับรัฐบาล ส่วนฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยยืนยันว่าการพนันเป็นการมอมเมาประชาชน และจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสังคมต่อไป ติดตามข้อเท็จจริงเรื่องนี้ได้จากคุณประภัยพัฒน์ครับ
แม้ว่าบ่อนการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทย แต่ความเป็นจริงประชาชนจำนวนมากได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมการพนันอยู่ตลอดเวลา การปราบปรามจึงเป็นเรื่องยาก ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้มีนักการเมืองและนักธุรกิจบางกลุ่ม เสนอให้รัฐบาลเปิดบ่อนการพนันถูกกฎหมาย โดยอยู่ในความดูแลของรัฐ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากบ่อนการพนันผิดกฎหมาย โดยเฉพาะปัญหาการคอร์รัปชัน นอกจากนั้นยังลดการรั่วไหลของเงินที่ออกไปสู่บ่อนการพนันในต่างประเทศ ซึ่งรัฐสามารถนำเงินที่ได้จากภาษีการพนันมาใช้พัฒนาประเทศ
หนึ่งเงินไทยไม่รั่วไหลออกนอกแน่ ก็ปีนึงเป็นหมื่นๆล้านแน่นอนตรงนี้แน่นอนไม่ไหลออกครับสองในเรื่องของศักยภาพการส่งเสริมเนี่ยคนที่จะเข้ามาพักผ่อนหย่อนใจการเล่นการพนันก็เป็นแนวทางหนึ่งนะฮะเราไม่ใช่เล่นจนสิ้นเนื้อประดาตัวมันมีขั้นตอนในการเล่นมีกรอบในการเล่นเล่นได้ไม่เกินเท่าไหร่อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมฮะแต่ชนชั้นที่จะมาเล่นจะมีการกลั่นกรองอย่างไรก็ว่ากันไปนะฮะตรงนี้เราสามารถรักษาสภาพการเงินของประเทศชาติได้ทำให้ในเรื่องของความสูญเสียทางเศรษฐกิจเนี่ยลดน้อยลง ไอ้ตรงนี้ผมมีความเชื่อมั่นแน่
การตั้งบ่อนคาสิโนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นแนวทางความคิดหนึ่งที่มีการพิจารณาและเสนอแนวทาง โดยมีเป้าหมายที่เมืองท่องเที่ยวหลายแห่ง เช่นพัทยา ภูเก็ต และหาดใหญ่ โดยเป็นการเปิดบ่อนคาสิโนเพื่อการพักผ่อนและรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นหลัก สำหรับคนไทยที่จะเข้าไปเล่นในบ่อนก็จะต้องเป็นผู้ที่มีกำลังซื้อสูงจริงๆเท่านั้น แต่ทั้งนี้มาตรการที่จะนำมาใช้ในการควบคุมดูแลบ่อนการพนันเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบและต้องคำนึงถึงความพร้อมของสภาพเศรษฐกิจสังคม
เราก็จะต้องมีมาตรการนะคะผู้ที่จะเข้าไป ไม่ให้เด็กเข้าโดยเด็ดขาด นะคะไม่ให้เด็กเข้าผู้ที่จะเข้าต้องห้ามด้วยข้าราชการไม่ควรให้เข้าเพราะเงินเดือนราชการน้อย เข้าไปเนี่ยมันก็หมดครอบครัวก็ลำบากแบบต่างประเทศที่เขาทำข้าราชการไม่ได้นะคะเดินไปดูมานะคะจากที่เยอรมันเนี่ยไม่ได้เลยห้ามเด็ดขาด นักการเมืองห้ามเพราะมันจะกลายเป็นแหล่งอิทธิพล
แม้ว่าส่วนหนึ่งจะเห็นว่าการเปิดบ่อนคาสิโนเป็นแนวทางที่สามารถนำรายได้ทางภาษีอากรเข้าสู่ประเทศและยังช่วยแก้ปัญหาการคอร์รัปชันของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ก็มีอีกหลายฝ่ายที่คัดค้านแนวความคิดดังกล่าวโดยยืนยันว่ารัฐบาลไม่ควรที่จะสนับสนุนหรือได้ผลประโยชน์จากอบายมุขซึ่งจะเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนติดการพนัน ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสังคมติดตามมา
ถ้าในดูในแง่ของเศรษฐกิจเองเนี่ยมัน ก็เป็นการทำลายเศรษฐกิจ เพราะว่าจะบอกว่าเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่จริง เพราะเรามีคน10 คนมานั่งเล่นกันอยู่เนี่ยมีเงินอยู่1,000 บาทเล่นกันไปเล่นกันมาคนนี้ได้คนนี้เสียคนนี้ได้คนนี้เสียแต่ยังไงเงิน1,000 บาทมันก็ไม่ได้งอก
ทัศนคติของทั้งสองฝ่ายนะคะต่างก็มีมุมมองแล้วก็เหตุผลที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะการเปิดบ่อนคาสิโนในประเทศไทยก็เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะคะที่ต้องมีการศึกษาวิจัยแล้วก็พิจารณาอย่างรอบคอบทั้งความพร้อมแล้วก็ความเหมาะสมกับสภาพสังคมไทยโดยเฉพาะผลกระทบที่จะติดตามมาค่ะ
นักการเมืองบางคนพูดว่าอยากจะให้ประเทศไทยสดใส
จากการศึกษาวิจัยของศาสตราจารย์ดร.
ถ้ามีแสงสว่าง
ผาสุขพงษ์ไพจิตรและคณะวิจัยพบว่าการเปิดบ่อนการพนันถูกกฎหมายจะดึงดูดผู้คนที่ไม่เคยเล่นการพนันมาก่อนให้เข้ามาเล่น
และคุณก็ จะ ให้กับ ด้วยความ มัวเมาในเรื่องของอำนาจในเรื่องของ
เป็นการเพิ่มค่าใช้จ่ายเพื่อการพนันโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยและกลุ่มเยาวชนจะตกเป็นเหยื่อของการพนันได้ง่ายที่สุดก่อให้เกิดปัญหาสังคมและอาชญากรรมติดตามมา
เงิน
นอกจากนั้นยังพบว่าการควบคุมเงินของบ่อนเพื่อการเก็บภาษีไม่ใช่เรื่องง่ายเนื่องจากบ่อนการพนันเป็นธุรกิจซึ่งมีเงินหมุนเวียนในแต่ละวันเป็นจำนวนมหาศาลองค์กรอาชญากรรมยังคงสามารถแทรกซึมและเข้าไปหาผลประโยชน์โดยเฉพาะในระบบการทำงานของราชการยังขาดความโปร่งใสเปิดช่องโอกาสให้มีการคอร์รัปชัน ดังนั้นการเปิดบ่อนการพนันในประเทศไทยจึงจำเป็นต้องอาศัยการศึกษาวิจัยอย่างละเอียดและรอบคอบ
เราก็จะเจอสถานการณ์ที่ว่า บ่อนถูกกฎหมายก็จะเปิดไป นะคะนำความร่ำรวยมาสู่คนส่วนหนึ่ง ที่เป็นเจ้าของแล้วก็คนที่อยู่เบื้องหลัง อาจจะเป็นนักการเมืองอาจจะเป็นฐานของนักการเมือง ในขณะที่เราก็ไม่จัดการกับบ่อนผิดกฎหมาย เรายังไม่ได้จัดการกับตำรวจเพราะฉะนั้นตำรวจก็ยังคง หากิน ไม่ให้ความคุ้มครองกับบ่อนผิดกฎหมายต่อไปเพราะฉะนั้นสังคมก็จะมีทั้งสองอย่าง
บ่อนการพนันเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนจำเป็นต้องศึกษาค้นหาแนวทางการแก้ปัญหาที่เหมาะสมกับสภาพสังคมไทยซึ่งนโยบายปัจจุบันยังคงให้บ่อนการพนันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้โดยง่ายแม้จะมีการลักลอบเล่นการพนันแต่ก็อยู่ในวงจำกัดแค่บุคคลเพียงบางกลุ่มเท่านั้นขณะที่การเปิดบ่อนคาสิโนเป็นแนวทางที่ต้องการควบคุมบ่อนการพนันให้อยู่ในกรอบของกฎหมายแต่สิ่งที่ติดตามมาก็คือการเปิดรับกิจกรรมการพนันในวงกว้าง ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อวิถีชีวิตค่านิยมและความคิดของผู้คนในสังคมที่ยอมรับการพนันเป็นสิ่งชอบธรรมซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาถึงผลได้ผลเสียอย่างรอบคอบรวมทั้งความเหมาะสมในการเปิดบ่อนคาสิโน
บ่อนการพนันไม่ว่าจะเปิดอย่างถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายนะครับย่อมส่งผลกระทบต่อสังคมแต่แนวทางไหนจะเหมาะสมมีผลดีผลเสียอย่างไรเป็นเรื่องที่จะต้องพิจารณาศึกษาก่อนที่จะตัดสินใจเพราะนั่นหมายถึงอนาคตของประเทศชาติครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาสาระที่น่าสนใจจากรายการรากแก้วแห่งปัญญารายการที่มุ่งส่งเสริมสาระความรู้อันเกิดจากการคิดค้นของนักวิจัยไทยถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจข้อมูลที่ออกอากาศติดต่อได้ครับที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหมายเลขโทรศัพท์ 6425169 หรือที่ศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหมายเลขโทรศัพท์ 6425322 ถึง 31 หรือที่ตู้ปน2ปนจลาดพร้าวกรุงเทพ10310 ครับรวมทั้งการส่งความคิดเห็นหรือผลงานที่น่าสนใจของท่านมาได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏนี้ และกลับมาติดตามรากแก้วแห่งปัญญาได้ใหม่ครับวันศุกร์หน้า 19 น.ถึง 19:30 น.สำหรับวันนี้สวัสดีครับ